สวัสดีผู้ชมและ FC ช่อง Floralnails ทุกท่านนะคะ เขากลับมาแล้วคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวปาจะมาแนะนำทุกคนนะคะทำ ลายเปลือกไข่นกกระทากันนะคะ ซึ่งมันก็มีอุปกรณ์หลายอย่างที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เบื้องต้นกันดีกว่าค่ะ แล้ววิธีทำยังไง คอยติดตามชมนะคะ ไปค่ะ ที่ทุกคนจะต้องมีนะคะ ก็เป็นสีเจลที่ออก สีครีมครีมนะคะ top matte แล้วก็ สีเจลเปลือกไข่นกกระทานะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาจะมา mix and match นะคะ หรือว่า สำหรับคนที่ไม่มีสีเจลเปลือกไข่นกกระทาเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรทดแทนได้บ้างใช่ไหมคะ ก็มันจะมี อันนี้นะคะเป็นส่วนผสม คือปาไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรอะแต่ว่าก็เรียกเป็นเหมือนแบบ เกล็ดหิมะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในเซตนี้มันไม่มีสีดำแต่ว่าปาแค่อยากจะบอกว่ามัน เป็นส่วนผสมที่แบบคล้ายๆกับอันนี้ค่ะ จะเป็นบางๆควรจะต้องเป็นสีดำใช่ไหมล่ะ ไอที่เป็นเกล็ดหิมะแบบนี้ถ้าสมมติว่าใครมีสีดำก็คือ ใช้แทนได้นะคะ หรือว่าเราจะเพ้นก็ได้แต่ว่า มันพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบอำนวยความสะดวกนะแล้วก็เกล็ดอันนี้ด้วยนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เกล็ดหิมะเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนเนื้อทรายเนื้อค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ อันนี้ก็สีดำก็สามารถใช้แทนกันได้ถ้าเกิดว่าใครมีนะ โอเค อันนี้นะคะ แบรนด์นี้ปาไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ คือที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าซื้อเพราะแพ็กเกจนะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นแบบแนวญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แต่ก็คือพี่จีนเป็นคนผลิตนะคะ แล้วระหว่างที่ปาทดลองเนี่ย คืออันเนี้ยมันเป็น เนื้อเจลแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนเอา hard gel มาใช้อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เล็บเนี่ยมันเสียนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้โดยตรง แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทาสีอื่นไปก่อนนะคะ แล้วทาเจ้าตัวนี้เป็นตัว top ด้านบนสุดเนี่ย มันก็จะสามารถช่วยลดอาการเล็บเสียได้นะ คือลองแล้วปาลอง test แล้ว มันไม่ค่อย work เท่าไหร่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โดยตรง มันมีโอกาสที่แบบ ดึงหน้าเล็บทำให้เล็บมันเสียนะคะ แล้วก็เล็บเนี่ยมีโอกาสแห้งมากกว่าปกตินะ ก็เลยแบรนด์นี้ก็ไม่ได้อยากจะแนะนำนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปหา ที่มันมี เจลลักษณะ เป็นแบบประมาณนี้ค่ะ ก็คือใช้แทนกันได้หมดเลยนะ ซึ่งปาไม่มีปาก็เลย เอาเจ้าตัวนี้แหละ มาทำให้ดูนะคะ แล้วก็ สีเจลนะคะ สองสีนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะไอซูมี่รุ่นฟันอีกนะคะ เบอร์ 74 นะ ก็จะเปิดให้ดูสีจะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งปาก็เคยใช้ไปในคลิปของ ลอยกระทงอะค่ะ ที่ทำเป็นกระทงอะ ไม่รู้ว่าสีมันจะเห็นสีชัดเจนหรือเปล่านะเนี่ย อ่ะอันนี้นะคะ สีประมาณนี้ เบอร์นี้ก็ใช้ได้ก็จะมีความอ่อนๆหน่อย แล้วก็โชมีนะคะ อันนี้เป็นตัวแพ็กเกจรุ่นเก่านะ เบอร์อะไรล่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ เบอร์ 62 นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีความ เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พู่กันเริ่มแตกแล้ว รุ่นนี้ก็คือมันหลายปีแล้วนะคะทุกคน นี่สีนี้นะคะ เดี๋ยวจะ เทียบกัน นี่มันต่างกันแค่นี้เดียวเองค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะมีความเข้มกว่า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวปาจะใช้เป็นของโชมีนะคะ สีไข่นกกระทาเนี่ยมันมีทั้งเข้มแล้วก็อ่อนนะ มันก็ได้หมดเลย สองสีนี้ใช้แทนกันได้หมดเลยนะคะ ก็มีความคละๆกันไป แล้วก็เบสปาจะใช้เป็นของ ฟาวเดชั่นของไอจิมี่นะ ก็ทาเป็นสี พื้น นะคะ พอใช้เป็นของโชมี บอกไปแล้วเนาะว่าเบอร์62 นะคะ ทารองพื้นไปค่ะ เราจะทาสีสองชั้นนะคะ หรือว่าของใครเนี่ยที่แบบ สีมีความเข้มข้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทาแค่เพียงชั้นเดียวได้นะ อบ 30 วินาที นะคะ ต่อไปก็จะเช็ดด้วยคลีนเซอร์นะคะ ปาจะชอบใช้เป็นสำลีชนิดแข็งนะ เพราะว่า มันลดอาการที่เกิดขุยได้นะคะ คือมันใช้ง่ายนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ว่ามันก็จะมีความแบบไม่ค่อยอมน้ำบ้างอะไรบ้างนะ ต่อมานะคะปาก็ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดใครมีแบบนี้ก็ใช้แทนได้นะ แล้วเราก็ ใช้ที่เป็น gel builder นะคะ ที่มันเป็นรุ่นแบบ soak ออกได้นะ หรือว่าจะเป็นใช้เป็นเจ้าตัว top อันนี้ของ V ชายก็ได้นะคะ พวก top gel ที่มีความเนื้อหนาใช้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวปาจะใช้ เป็นตัวนี้นะคะ นี่ มันก็จะง่ายหน่อยนะ ปาจะทาอันนี้ลงไปก่อนนะคะ เขาจะมีเกล็ดใหญ่เกล็ดเล็ก ก็ แล้วแต่ผสมผสานกันไปนะคะ เดี๋ยว ปาจะเพ้นที่มัน มีแบบเป็นดวงใหญ่ๆของเปลือกไข่ด้วยนะ อันนี้เราก็ลองดูนะคะว่าถ้าสมมุติว่าตรงไหนเนี่ยมันมีความแบบ จุดเยอะเกินไปเนี่ยเราก็เอาพู่กันเกลี่ยออกได้นะ จะได้แบบว่าไม่ดูเยอะเกินไปนะคะ จนแบบ มันดูหลอกอะไรเงี้ย แต่ว่าเปลือกน้องไข่นกกระทาเนี่ยมันก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจแหละค่ะ ตามธรรมชาติเขามันก็ มีจุดเยอะจุดเยอะจุดเล็กจุดน้อยจุดใหญ่จุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราอยากได้เยอะๆเราก็ทาให้มันเยอะๆก็ได้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้มันเป็นเจลเกล็ดหิมะ นี่ จริงๆแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ทา top matte นะ นี่ก็อบ 30 วิค่ะ เดี๋ยวสีดำที่ปาใช้นะคะ ปาจะใช้เป็นของ iJimmy นะคะ รุ่นนี้เป็นลายเจล เบอร์ ML 001 สี Black นะคะ อันนี้เขาจะมีแบบความเนื้อที่ เหลว แต่ว่า กึ่งๆอะค่ะ กึ่งเหลวกึ่งข้นนะ ไว้ลืมอะปาเปิดไฟอันนี้อยู่ แล้วก็ทา ผสมสีนะคะ พู่กัน เราจะใช้เป็นอันนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะเป็นของมอนมาร์ทนะคะ เป็นพู่กันที่เอาไว้ ใช้กับสีอะคริลิกอะไรอย่างนี้นะคะ เบอร์1 อันนี้ป้าซื้อมาเป็นเซตนะ มันจะมีทั้งหมดประมาณ 5-6 ด้ามนะคะ ก็จะมีแบบหลายๆเบอร์นะ ก็เพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะคะป้าซื้อถ้าจำไม่ผิดซื้อที่ร้าน B2S นะ ประมาณ100 กว่าบาทไม่เกิน200นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้นะ พู่กันทั่วไปก็ใช้ได้นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวใช้อันนี้ค่ะ สีดำ จริงๆเราต้องเอาแปรง หรือว่าอุปกรณ์อะไรเข้าไปคนสีก่อนนะคะ เผื่อว่า มันมีการตกตะกอนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เจลอะ เม็ดสี มันอาจจะแบบ ไปอยู่ใต้ก้นกระปุกนะคะ ถ้าเราแบบวางทิ้งไว้นานๆแล้วนะ ไม่ได้ใช้เลย โอเค อันนี้สีดำ ทุกครั้งที่เราจะเพ้นท์นะคะ เราควรต้องเช็ดด้วย cleanser ก่อนนะ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยมันลื่นมันก็เพ้นท์ยากนะคะ 2 การเช็ดเนี่ยทำให้ เพ้นท์ง่ายขึ้น แล้วก็สีเกาะกันได้ดีนะ มาค่ะ มันก็จะมีแบบ เปลือกไข่เขาจุดเล็กจุดใหญ่ ในระหว่างนี้นะคะ ปาจะ เลือกดูตรงที่มันแบบ ช่องโหว่ๆ เยอะๆหน่อย แล้วก็จะแซม ลายเปลือกไข่ของเขาลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องไปแบบ บรรจงอะไรมากนะคะ เปลือกไข่มันก็ อารมณ์คล้ายๆน้องวัวนะ ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อารมณ์คล้ายๆน้องวัวน้องเสือผสมกันเลยนะ ตรงไหนอีก เราจะเอาตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ ก็โอเคแล้ว แล้วก็มันจะมีแบบเปลือกไข่บางมุมเนี่ยที่แบบเป็นรอยป้านใหญ่ๆเลยก็มีนะคะ แต่ละฟองของเขาเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป บางฟองก็เป็นแบบจุดเล็กๆอย่างนี้ทั้งหมดเลย บางฟองก็จะมีจุดใหญ่จุดเล็กจุดน้อยหรือว่าจุดใหญ่จุดเดียวเลยก็มี ก็ทั้งหมดถ้าเราจะเพ้นท์10นิ้ว5นิ้วอะไรเนี่ยก็ทุกคนลองเอาไปมิกไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลย เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวเราก็จะอบ 60 วินะคะ ทุกครั้งที่เราใช้พู่กันเสร็จแล้วเนี่ยควรจะต้องเช็ดนะ ก็จะมีการเช็ดด้วย cleanser ก่อนนะคะ แล้ว ในระหว่างที่เก็บแปรงเนี่ยปาก็ จะล้างด้วย เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวล้างเจลของขับเคนซิโคนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวโปรดปาเคยรีวิวไปใน Favorite ประจำปี แล้วนะ ก็ลองไปเปิดดูนะคะ โอเค เราก็อบอันนี้ก่อนนะคะ 60 วินาที ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายปาจะใช้เป็น top matte นะคะของ KVC นะคะ เป็นรุ่น KVC นะคะยี่ห้อ Bella Gel นะ ไม่ใช้นานอะเริ่มเปิดยาก <laughs> นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทาลงไปเลยจ้ะ เปลือกไข่นกกระทาก็จะมีความ matte นะคะ เราก็เลยเลือกใช้เป็นสี matte นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบให้เงาเงา มันก็จะให้ feeling แบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราทา top เงาใช่ไหม ก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้นะคะ ให้ดูก่อน ว่าถ้าเงาก็จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าปาจะ ใช้เป็น matte นะคะ เพื่อให้มีความคล้ายกับเปลือกไข่นกกระทามากที่สุดเลย โอเค เสร็จแล้วอันนี้เราทา top matte ก็ 30 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ก็คือเปลือกน้องไข่นกกระทาของเรา มุ้งมิ้งน่ารักนะคะตะมุตะมิ ก็ใครชอบเยอะ ชอบลายเยอะๆ ก็ไปเพิ่มเอาได้นะคะ ปาจะชอบอะไรที่มันเป็น matte แบบเนี้ย มุ้งมิ้งน่ารักมากเลย แต่และทำเองชมเอง <laughs> ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ปามาตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ ยังไม่รู้ว่าจะลงอะไร แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรให้ดูก็ แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะปาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ